ขอแสดงความยินดีกับแม่ทองแก้วชุมพลภักดี แม่พระผู้รู้ แม่พระเมตตา ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติจากองค์กร UNPKFC ในงาน International Women's Day 2025
Business owner, mindfulness, mindful teacher. Congratulations again.
มันมาจากความเชื่อทั้งหมด มันมาจากความเข้าใจที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ເປັນຫຍັງເຮົາຈຶ່ງບໍ່ເອົາຕາມຜູ້ຕັດສະຮູ້? ເປັນຫຍັງເຮົາຈຶ່ງບໍ່ເອົາວິຊາເກີດຈາກປັນຍາຍານ?
วันที่โลกจารึกในประวัติศาสตร์ ในวันสตรีสากลอันยิ่งใหญ่ของปี 2025 ซึ่งเป็นวันแห่งเกียรติยศของสตรีทั่วโลก มีผู้คนมากมายจับตาดูว่าใครจะได้รับรางวัลสตรีดีเด่นระดับโลก อันทรงเกียรติจากองค์กร UNPKFC หนึ่งในรางวัลที่ยากจะไขว่คว้า หากไม่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละมากพอ และแล้ววันนี้ก็มาถึง ขอแสดงความยินดีอย่างสูงสุดแด่ แม่ทองแก้ว ชุมพลภักดี หรือที่เราเคารพรักในนามของแม่พระผู้รู้ แม่พระเมตตา เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า ความเมตตา ปัญญา และการเสียสละเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริง ย่อมได้รับการยกย่องจากทั่วโลก นี่ไม่ใช่เพียงแค่รางวัลเพื่อเชิดชูเกียรติของท่านเท่านั้น แต่เป็นแสงสว่างแห่งความหวัง ที่จะนำพาสตรีทั่วโลกให้ก้าวสู่อนาคตที่เท่าเทียมและสง่างามยิ่งขึ้น
ເປັນຢ່າງນີ້ຢ່າງນີ້ ໃຫ້ເຫັນກົກເຫັນເຫງົ້າ ເຫັນຮອດຮາກມັນພຸ້ນ ລະໃຫ້ໄດ້ ລະໃຫ້ໝົດ.
With parents and to share meditation with parents. It's a really interesting thing to can get to know more about your own results of the meditation.
แม่พระผู้เมตตา ผู้ให้แสงสว่างทางธรรม สำหรับผมหนึ่งบดินทร์ อริยพัฒน์ ศิลปินของประชาชน ท่านแม่ทองแก้วมิใช่เพียงผู้ที่คว้ารางวัลในวันนี้ แต่ท่านคือผู้ที่เคยให้ความเมตตาแก่ผม เป็นผู้ที่ให้คำสอนและแนวทางในการเดินทางสู่ความรู้แจ้งแห่งพระธรรม ด้วยหัวใจที่เมตตา ท่านได้เปิดประตูสู่สัจธรรมให้กับญาติธรรมมากมาย ทั้งชาว สปป.ลาว ชาวไทย และอีกหลายประเทศทั่วโลก
Und durch das Meditieren bin ich sehr ruhig geworden und habe dann die ganze Last vom Arbeiten hinter mir gelassen.
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ช่วยฉันได้มากๆ เกี่ยวกับอาชีพ เพราะว่าฉันมีอาชีพที่มีความเครียดสูง และเมื่อฉันได้ปฏิบัติทำให้ฉันได้ผ่อนคลาย แล้วก็ทิ้งงานที่หนักไว้ข้างหลัง แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้น
เมตตาและปัญญาคือสิ่งที่ท่านสอนให้พวกเรามองเห็นแสงสว่างภายใน รางวัลอันทรงเกียรติ เกียรติแห่งความเสียสละเพื่อมวลมนุษยชาติ การได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติระดับโลกในวันสตรีสากลครั้งนี้ เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความพยายามอันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของท่าน ที่คอยช่วยเหลือ สนับสนุน และเป็นผู้นำทางสู่ธรรมะแก่สังคมโลก ท่านคือแบบอย่างแห่งความเมตตา ความเข้มแข็ง และความเสียสละเพื่อสังคม แม่ทองแก้ว ชุมพลภักดี ไม่ใช่แค่บุคคลธรรมดา แต่ท่านเป็นบุคคลแห่งยุคสมัย ที่นำพาสิ่งดีงามมาสู่ผู้คน โดยในงานนี้มีบุคคลระดับโลกมาร่วมแสดงความยินดีและเป็นสักขีพยานมากมาย เช่น ดร.สุลต่าน อาแซมเทปุริ ประธานระดับโลก สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพแห่งสหประชาชาติ ดร.อภินิตา ชัยชนะ ประธานระดับโลกของสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพแห่งสหประชาชาติ และผู้นำด้านสันติภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เจ้าหญิงราตูมูดา คาเรนแคเทล ประธานสมาคมแห่งสหประชาชาติแห่งโคซูราวัลเล่ แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เหล่าผู้นำและบุคคลสำคัญเหล่านี้ ล้วนมาร่วมเป็นสักขีพยานในงานครั้งประวัติศาสตร์นี้ คุณงามความดีจากบุคคลแห่งสปป.ลาวสู่เวทีระดับโลกในครั้งนี้ ถือเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ให้กับคนรุ่นต่อๆไป
สาธุ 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 ขออนุโมทนาบุญ ขอให้เป็นผู้เจริญ พาบ้านพาเมืองพาชาวโลกเจริญนำได้ด้วยเทอญ
แม่ทองแก้วชุมพลภักดี คือตัวแทนแห่งความรักความเมตตาและสันติภาพ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่สปป.ลาวหรือประเทศไทย แต่ยังขยายไปสู่เวทีโลก การยอมรับในระดับนานาชาติครั้งนี้ คือบทพิสูจน์ว่า ความดี ความเสียสละ และความมุ่งมั่นของท่านนั้น เป็นที่ประจักษ์และได้รับการยกย่องจากทุกมุมโลก ขอให้ท่านก้าวต่อไปอย่างสง่างาม และนำพาแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนรุ่นต่อๆไป เราทุกคนขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้ง และขอคารวะในเกียรติแห่งความเมตตาของท่าน แม่พระผู้รู้ แม่พระเมตตา แม่ทองแก้ว ชุมพลภักดี
ดีแท้ดีจริงตรงตามคำสอน